ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube แล้วก็ชาว เพจ Facebook สุขุสุคนนะครับผม เดือนนี้ก็เป็นเดือนตุลานะครับเป็นเดือนอาถรรพ์ที่เขาว่านะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ผมก็จักสิเว้าสิว่าจังไดคือกันนะครับ สิดาก็จักสิดาเนี่ยอะไรครับมันซัวปานนั้นถ้ามันให้ความคิดผมผมว่าบ่ต้องเอาศพมันไปเผาดอกนะครับศพบักตำรวจส่วนครับ เอาไปให้แดงกินแห้งกินยังไข่นะครับ บ่ต้องทำพิธีหยังสักอย่างนะครับขั้นสีซัวปานนั้นผมว่า ขอเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับ ปากบอกคือกันนะครับมีลูกมีหลานเล็กๆน้อยๆกำลังตาหักเนาะ มาขากันตายว่าโหยโนยเนจังได้ ยาบ้ากับมิดละสาวบาทว่าสัน บ่จักสิเว้าสิว่านะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเขาเจ้านะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะครับสู้ๆต่อไปครับ คันเสียคนหักความรู้สึกมันเป็นอะไรผมก็พอสิหูนะครับเพราะว่าพ่อผมก็เพิ่งจากไปนะครับ มันก็จุกอยู่ในใจบ่เศร้าคือเก่านะครับ คิดยามใดก็อยากไห้อยากฮ้องนะครับพี่น้องเศร้า พอไปก็ซีเรียสไปนะครับ ครับคลิปนี้เฮาก็สิพามา หน้างานไถผานหาครับปลูกบักอื้อนะครับยามฝน อีกสองสามมื้อก็สิ ออกพรรษาแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นสิปลูกช่วงก่อนออกพรรษาทุกๆปีนะครับเป็นที่ราบสูงนะครับแต่ว่าก็เหิมน้ำอยู่จักหน่อยนะครับ ไถยามนี่ก็เข้าดีนะครับพี่น้องโลมดีนะครับก่อนที่ไถ ก็บ่ค่อยมีคลิปลงนะครับก็เลยถ่ายลงจักเล็กจักน้อยนะครับยามได้รับจอบ ก็ได้พ่อแม่พี่น้องชมกันไปนะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหน้างานรถใหญ่เฮามันก็บ่ทันมีนะครับต้องเกี่ยวเขาแล้วเจอกันแน่นอนครับผม ความมันความโหดความม่วน เนื้อที่อยู่ก็ราวๆสามไร่นะครับตัวนี้ แต่ก่อนมาแล้วครับรอบนึงมันไถบ่ได้นะครับมันลม พอดีฝนถิ่มส่วงไปประมาณอาทิตย์หนึงนะครับมันก็เลย มาลองเมืองใหม่ก็ถือว่าไถได้อยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลที่ถือน้ำท่วมนะครับหรือว่าทั่วประเทศแหละครับผม น้ำปีนี้ก็โพดซะเหลือเกินนะครับ ครับโดยเสียบอด เอทีนะครับ พอดีผมจะพากันใส่เบ็ดปลานะพี่น้องเลยเพิ่นขับให้ผมเก็บขี้เดือนไปนำ ครับเก็บขี้กระเดือนไม่ใช่เบ็ดพี่น้องเลย ใส่เบ็ดปลา น้ำห้วยกำลังไหลนะครับปลากำลังนี่ดีกินดี หญ้าก็สิหลายในจักหน่อยนะครับต้องเลยถอยซ้ำตลอดนะครับผม อันลมนี่ลมดีโพดนะครับแต่ว่าหญ้าจากน้านะครับเมื่อกี้ก็ห้องกระแทไปให้งัว เอาพี่น้องเดี๋ยวเก็บขี้กระเดือนต่อก่อน เดี๋ยวสิพาเมืองตอนตัดหัวงานนะครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตลูกชาวไร่ชาวนา ค่ำมากหาอยากหากินนะครับ อาหารสั่นโปรด ของปลาคอปลาดุก ปลาเข็งเอาเบิดสู่ปลาครับว่าแต่ใด มันก็ไปแห้งบ่ได้นะครับพี่น้องไทย มันก็ซ้ำไถให้ซ้ำว่าแหละครับเพราะว่าแต่ก่อนมันสิเป็นปลา ปลาคือทั้งหนารถไถนะครับ เพิ่นก็ได้จ้างรถไถใหญ่มาเบิกแต่สมัยผมทันได้มีรถไถใหญ่พุ่นนะพี่น้อง บานนี้ตอมันก็ขาดหลายนะพี่น้องไถแห้งก็บ่ได้เพราะตอฝังมันหลาย ต้องค่อยๆไปนะครับไปเรื่อยๆ แถวบ้านเขาก็นิยมเอารถไถหมางปลานะพี่น้องเพราะว่าราคามันก็ถือกว่าแมคโครนะครับแมคโครมันก็ดกตอออกให้เบิดอยู่แต่ว่า ราคามันก็แพงนะครับมันตึงนะครับ เก็บขี้เกลือนต่อครับ โอ้มีตัวใหญ่ๆพี่น้องเลย ให้ใหม่ก็เพิ่นก็ได้หมางมาโดนนะบ่แม่นให้ใหม่หรอกพี่น้องให้เก่านะผลผลิตก็ถือว่าดีนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งมันขายได้เงินเป็นแสนนะพี่น้อง ขายบักอื้อนะครับสิยากแน่แต่ผสมเกสรนะพี่น้อง ก็หลายพี่น้องแถวบ้านผมบ่จักบักอื้อบ่จักบักพริกนะครับเพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับบ่คือทางบ้าน อาจารย์ต้อมมีแต่สวนมันนะครับทางนั้น ไปทางกาฬสินธุ์แน่ก็มีแต่ให้อ้อยให้มันนะครับ แต่ละส่วนแบ่งกันไปนะครับบ่คือกัน นะครับการตั้งคัดท้ายตั้งพานดีก็ถือว่าไถดีไถเบารถแล้วก็ตรงดีนะครับ มันก็อยู่นำคนขับนำคือกันนะครับพี่น้อง รถไถส่วนมากนี่สิมั่งป้าบางๆนะครับคันคนแพงรถแน่กับ ป้าหนากับบ่อยากเฮ็ดปานใดนะครับคืออย่างผมนี่ผมก็ มันญาติเนาะพี่น้องที่โตนรถนะครับป้าหนาก็บ่อยากเฮ็ด ป้าบางซ้ำใดซ้ำหนึ่งหรือหนาซ้ำซ้ำหนึ่งบ่หนาปานใดนี่ก็เอารถไถเฮ็ดได้ตลอดนะครับ รับจบเบิดนะครับ คันหนาหลายก็มีรถแมคโครทีมงานมาซอยนะครับผม เพิ่นก็เอาราคาพิเศษนะครับ เฮาอยู่ได้เขาอยู่ได้ก็ไปกันได้นะพี่น้อง นี่นะพี่น้องต่อฝังมันหลาย ไปแห้งหลายก็อันตรายนะครับย่านใบพานแตก ถ้าเป็นพานหกพานเจ็ดรถไถใหญ่นี่คือสิเกี่ยวบ่โทนะครับไปไว้ดุนๆไปเลยพี่น้อง รถหน่อยย่านทองมันขำแน่นะครับมันต่ำ แต่ว่าบ้านผมเขาบ่นิยมเอารถใหญ่ไถหน้านะครับใครเป็นไถให้นี่เขาไถพันสามพันสี่ คันพันหกพันเจ็ดนี่ส่วนมากเขาสิไถปลูก อ้อยปลูก มันนะครับส่วนมากแต่ว่าอยู่บ้านผมบ่ค่อยมีหรอกครับมีแต่ไถปลูกบักพริกปลูกบักอื้อ ปลูกบักโม่ไปซั่นครับเป็นแบบหม่องละไร่สองไร่สามไร่นะครับ คันซื้อพันหกพันเจ็ดมาอันกับพวกกระเทือนนะครับคือคันหกสองผมซื้อมาแทบจะบ่ได้ใส่เลยนะครับ ได้ใส่แต่รถน้อยไถนะครับเพราะว่าราคามันก็ พอฟังนะครับรถน้อยไถมันบ่คือรถใหญ่ รถใหญ่เข้ากับไถอะไรละแพงคือว่านะครับ เนี่ยมันกินน้ำมันหลายกว่ากันนะครับเนาะ แล้วก็ลงเลิกกว่ากัน คันรถน้อยนี่มันก็ราคามันก็พอฟังนะครับ มันก็บ่เลิกบ่ตื้นนะครับ พอดีปานกลางผมว่า เลิกหลายกับบ่อันนี้ดอกพี่น้องมันก็ล่มไว้เลิกหลายก็ได้ ปั่นก็ยาก คันซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ก็ บ่เข้าเลยก็มี นี่ซ้ำนี่ถือว่าพอดีนะครับพี่น้อง หาเก็บขี้เดือนต่อกันครับ ครับนี่คือขั้นตอนการตัดหัวงานนะครับนะ เขาต้องตัดเพื่อไว้นะครับเพื่อไว้คือว่าตัดเข้ามาในในนะครับ สมมุติเขาไถมาหอดนี่เขาต้องตัดเข้ามาในในเพราะว่ากันห้ามนะครับ ถ้าเราเฮ็ดสวนลักไก่เขามาตัดซื้อพี่ มันก็สิห้ามไม่ซื้อนี่นะครับ เขาก็ตัดไปนำนะครับกะว่าหนางานทั้งคางไก่สิแล้วนี่ นี่ครับมันก็สิบ่เป็นคู่นะครับข้างนอกตัดใน ถ้าตัดนอกมันก็สินบกันขึ้นมานะครับมันสิเป็นคู่นะครับ มันสิเป็นการออกมาบ่งามนะครับผม ครับ บ่เข้าก็ถอยซ้ำให้นะครับ หญ้ามันหนานะครับ โอ้ฝากกระเรือมแล้วค่ำพอดีพี่น้อง ลงงานสี่โมงแรงนะครับ แล้วห้าโมงสี่สิบห้าสิบนี่นะครับชั่วโมงกว่าครับไถให้เก่า ต่อมันหลายไปแห้งบ่ได้ครับฝนก็สิตกเพราะฝน ถือว่าใส่ได้บ่พี่น้อง ผมก็บ่เคยจับเวลามึงจักเทื่อนะครับมีแต่ไถไปเรื่อยๆ เนื้อที่สามไร่ต่อกะหลายต่อฝัง ใส่เวลาชั่วโมงห้าสิบนาที ถือว่าบ่ไหวปานใดนะครับเพราะว่าต่อมันหลายนะครับ อาจจะได้ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ทางเพจให้ผมเลยด้วยครับ ชื่อเพจผมชื่อว่าปอนรถไถแฟนเพจนะครับใน Facebook นะครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้อง YouTube ไปกดติดตามให้ผมเลยด้วยครับ คลิปนี้ก็สิขอจากลาไปก่อนนะครับไปหาไซเบสก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอ้าว กำลังสิปิดคลิป สวยเลยเด้บ้านนี่ ว้าย โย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  เกือบบ่ได้เมื่อพี่น้อง จังไดจังมาลมมันยามแล้วบาด <laughs> โยขึ้นเอาครับผู้นึงโยผู้นึงเหยียบกันฟรีทั้งรถ ใครเดี๋ยวมันขึ้นหายจมบ่เลิก รถหน่อยมันนักกันบ่หลายครับเอา คลิปหน้าว่ากันไหมครับคลิปนี้กลับบ้านนะครับค่ำละ